ครับขณะนี้เวลา 13 นาฬิกาตรงนะครับหลวงตาธุดงค์นะครับซึ่งใกล้จะถึงโรงเรียน อนุบาลบ้านผือแล้วนะครับ ในไฟแดงข้างหน้านี่นะครับ
ครับเงยหน้าได้นะครับเงยหน้าได้ครับ
สาธุสาธุครับ เอ้า มา
เอาผ้าออกครับเอาผ้าออกครับโอเคครับ เอา ท่านจะชนครับท่านจะชนก็ ถ้าเกิดมันพลาดมากันไว้แล้ว เงยหน้าได้นะครับเงยหน้าได้ครับไม่ต้องก้มก็ได้นะครับเงยได้ครับเงยหน้าเลยครับ ยืดตัวขึ้นก็ได้นะครับ สาธุสาธุ ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
สาธุสาธุครับผมสาธุครับ
เงยหน้าได้นะครับเงยหน้าได้เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น
ครับจุดนี้เป็นไฟแดงนะครับจุดนี้เป็นสี่แยกไฟแดงครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน
จับน้ำนะครับ
สาธุสาธุครับสาธุครับ ตอนนี้จะเลี้ยวซ้ายนะครับ สี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้าย ทางเข้าอยู่ฝั่งโน้นครับหลวงตา สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุ สาธุครับสาธุเงยหน้าขึ้นเลยครับเงยหน้าขึ้นเลยครับ เงยหน้าเลยครับเงยหน้าเลยครับ สาธุ น้ำวางลงครับ สาธุ
ตาก็จะได้พักแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ
ยก
สาธุสาธุครับ จะเลี้ยวขวาแล้วนะครับหลวงตาจะเลี้ยวขวาแล้ว เลี้ยวขวาเข้าโรงเรียนนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เงยได้นะครับ ครับ เดี๋ยวมีรถมารับครับผมไปส่งไหม เดี๋ยวผมไปส่งให้
นะครับตอนนี้หลวงตาธุดงค์มาถึงแล้วนะครับ พี่น้องญาติธรรมนะ ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
โอ้โชคดีเนาะ หมองส่งเก้าอี้พี่พุทธ พี่พุทธฝากเก้าอี้หน่อยเอาผ้าใครมาเอาเด้อ
ครับตอนนี้
ใครมาเอาเองนะครับ
หลวงตาท่านได้พักแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับก็ได้ส่งท่านถึงที่พัก เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน โอ้ยซึ่งวันนี้อากาศร้อนมากครับร้อนมาก
ตั้มดั้มซิ่ง
ตั้มดั้มซิ่งครับผม
เมื่อวานติดตามอยู่ค่ะ
ขอบคุณครับผม นะครับ บรรยากาศที่หลวงตาธุดงค์มาถึงแล้วตอนนี้ให้ท่านได้พัก ส่วนตัว พักกิจส่วนตัวของท่านนะครับพี่น้องญาติธรรมของเรา ท่านได้เข้าห้องแล้วท่านก็จะสรงน้ำ นะครับ ได้ ซักจีวร สรงน้ำนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน ซึ่งอากาศวันนี้ร้อนมากสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ได้ครับผม นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศหลังจากที่หลวงตาท่านถึงแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรม นะครับ ตั้มดั้มซิ่งครับผม ตั้มดั้มซิ่งเด้อ คุณแม่
เนี่ยสมบัติของแม่ชีอะเนี่ย แต่มานี่ก็ได้อย่างนี้แหละ
ดอกไม้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ดอกไม้ไปบูชาพระตอนเย็น งานนี้คุณแม่จะไปจัดเตรียม นะครับจะเตรียม ไว้ใส่เจอกันตอนเย็นนะครับ
ไปได้ตัว
ฮะ
ไปอนามัยเพิ่นว่า ไม่เป็นไรเอาไปเลย เพราะอันนี้แล้ว ไปที่ไปกินข้าวเดี๋ยวเพิ่นมากินข้าวไปบอกไปร้านไป ร้าน ข้าวขาหมู ไปร้านข้าวขาหมู
น้ำเย็นอยู่ตรงไหนเนาะพี่น้องออกมาน้ำเย็นหายหมดแล้ว <laughs> พอจะกินน้ำเย็นๆสักหน่อย ครับนี่คือบรรยากาศนะครับหลังจากที่หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงแล้วเวลา 6 โมงเย็นนะครับหลวงตาท่านสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับยายทำ6 โมงเย็นหลวงตาสวดมนต์ทำวัดเย็น เวลา6 โมงเช้าหลวงตาท่านรับบิณฑบาตเช้านะครับ6 โมงเช้าหลวงตาท่านรับบิณฑบาตเช้านะครับผม สวดมนต์6 โมงเย็นนะครับยายทำท่านไหนที่อยากจะมาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นก็มาได้เลยตอนเย็นนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ